สวัสดีครับวันนี้ผม มี หลวงพ่อทวด พิมพ์เตารีดองค์หนึ่งครับเอามา ให้พิจารณาศึกษาคร่าวๆครับว่า เกี่ยวกับพิมพ์หลวงพ่อทวดองค์นี้ครับ องค์นี้ผมได้มาประมาณสักน่าจะสัก 4-5 ปีได้ครับก็คือ ตามที่ดูครั้งแรกตอนนั้นก็ค่อนข้างใหม่ครับก็ไปเก็บมา ตามคนขายอะไรเงี้ยครับก็ได้มาไม่กี่ตังค์ครับ 400-500 อะไรประมาณนั้นก็เก็บมาเห็นว่าสวยดี โอเคครับแล้วองค์นี้ จะถูก อยู่ให้อยู่ในพิมพ์ A ครับพิมพ์เตารีด A โอเคครับเรามาดูลักษณะรวมของพิมพ์เตารีดนะครับ ก็คือลักษณะรวมก็คือด้านหน้า ท่านจะหลับตาเนาะแล้วก็ จมูก เป็นสันด้านบนก็จะเป็น สามเขาเรียกอะไร สามเหลี่ยมด้านบน ตรงนี้ครับแหลมๆเนี่ยครับ พิมพ์ของพระนี่คือจะติดบล็อกกันไปเลยครับ โดยรวมก็ รายละเอียดพวกนี้ต้องชัดนะครับผมองค์นี้ขอบยัง ไม่มีการตัดเจียเท่าไหร่ครับก็พิจารณากันเองนะครับแต่ผมว่าองค์นี้ก็คงจะเป็นการลอกมาอีกตามระเบียบครับก็เอาไว้ศึกษาแล้วกันครับ แต่จะดูจากอายุอานามก็น่าจะ เกือบ10 ปีได้ครับ โอเคครับมาดูกัน ลักษณะของพิมพ์โดยรวมก็คือฐานบัวนะครับฐานบัวก็คือจะเป็น แบบนี้นะครับก็คือขึ้นลงตรงข้าม ฐานบัวชัด รูปทรงเป็นรูปสามเหลี่ยม ใบหน้าหลวงพ่อหูติดกับบล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับความคมต่างๆความคมนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ องค์นี้ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่เรามาดูด้านขอบนี่คือ ขอบ หลักๆต้องเป็นรอยเจียครับ เนี่ยครับลักษณะรอยเจียต้องเป็นประมาณด้านใต้ฐาน ประมาณนี้ครับ ด้านหลัง เนี่ยเป็นผื่น ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองสอหาดูตามแผงพระใกล้บ้านครับซึ่ง ก็ต้องดูในส่วนของลักษณะโดยรวมด้วยครับแต่หลักก็คือความคม แล้วก็ผิวเนื้อต่างๆครับก็ น่าจะไม่น่าจะ ใหม่กว่านี้ต้องเก่าๆอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ลักษณะเนื้อออกไปทางเนื้อนวะนะครับ รอยตัดฐานเจียต่างๆด้านขอบอะไรก็น่าจะมีด้วยความคม ต่างๆ โอเคครับฝากไว้สำหรับคลิปหลวงพ่อทวดเตารีดแค่นี้นะครับ